จากการสืบสวนแล้วก็ซักถามปากคำเบื้องต้นนะครับ ใน ครั้งนี้นะครับในชั้นนี้ธนบัตรชุดนี้ยังไม่ได้ถูกนำไปใช้ที่ไหนครับ เราไปตรวจยึดก่อนคือเราไปตามจับผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วก็ตรวจยึดได้ก่อนที่จะถูกนำไปใช้นะครับ เพิ่งติดต่อซื้อมาเลยครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ ตอนนี้เราได้ประสานข้อมูลนะครับ ติดต่อประสานข้อมูลกับทางตำรวจนครบาลนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้ข้อมูลนะครับยังไม่ได้ แต่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ายังอยู่ระหว่างประสานข้อมูลอยู่
ครับ พี่สื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ต้นทุน300,000 บาทเนี่ย เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับดอลลาร์ฮะตกแล้ว
ในเรื่องของมูลค่าที่ทาง ผู้ถูกจับกุมในคดีฉ้อโกงนะครับที่คนที่ครอบครองเนี่ยเขาแจ้งว่า 300,000 เนี่ยคือค่า อุปกรณ์ในการผลิตดอลลาร์พวกนี้นะครับ เป็นเหมือนซื้อมานะครับแต่ว่า เขายังไม่ได้ตกลงหรือว่ายังไม่ได้แจ้งกันว่ามันต้องเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่กี่ดอลลาร์นะครับ ผู้ต้องหาที่เราไปจับเนี่ย เป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงแล้วก็มีประวัติการก่อเหตุในลักษณะฉ้อโกง นะครับหลอกลงทุนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมีคดีอยู่เนี่ยที่เราตรวจสอบประวัติเนี่ยประมาณรวมคดีที่ถูกจับด้วยนะครับประมาณ6คดีย้อนหลังไปตั้งแต่ปี61ซึ่งเป็นลักษณะการฉ้อโกงทั้งหมดถามว่าตอนนี้ด้วยการที่เราเนี่ยไปตรวจเจอได้ก่อน ยังไม่ถูกนำไปใช้นะครับแต่เราก็สงสัยว่าอาจจะเกี่ยวกับ การก่อเหตุหรือว่านำไปใช้ในการ ฉ้อโกงในเคสอื่นๆหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนครับ
ในส่วนเรื่องของ นโยบายเกี่ยวเรื่องของการปราบปรามการปลอมเงินตรานะครับปลอมธนบัตรต่างๆทั้งธนบัตรไทยและก็ธนบัตรต่างประเทศเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยกองบัญชาการสอบสวนกลางและกองบังคับการปราบปรามเนี่ยเราก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง เพราะเราเล็งเห็นว่าผลกระทบจากการที่ถ้ามีธนบัตรปลอมออกไปสู่การตลาดสู่ตลาดให้ประชาชนผ่านประชาชนในการใช้สอยต่างๆเนี่ยจะเกิดผลกระทบหลายอย่างครับเนื่องจาก บางครั้งบางกรณีเนี่ยประชาชนอาจจะ บังเอิญอาจจะต้องถูกดำเนินคดีทั้งที่ไม่รู้ก็ได้นะครับเพราะว่าใช้ธนบัตรปลอมไปซื้อสินค้าในเมื่อผู้จำหน่ายเขาเห็นว่าเป็นธนบัตรปลอมในเบื้องต้นเขาก็คิดว่าอาจจะคิดว่าบุคคลพลเมืองผู้นั้น เป็นผู้มีธนบัตรปลอมซึ่งผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเกิดผลกระทบต่อ ในเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับในเรื่องของ ความเชื่อมั่นของชาวบ้านในการที่จะใช้ธนบัตรด้วยครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบส่วนรวมครับ
ไอ้สีเขียวนี่คืออะไร
ลักษณะเดียวกันครับพี่จะเป็น ทั้งคู่
ครับ
จะเป็น
อันนี้เป็นแบงค์ไอ้นี่สีดำเนี่ย
ใช่กระดาษ
สีดำ
ครับสองสีเป็นวัตถุดิบเหมือนกันไซส์จะเท่ากับตัวดอลลาร์
ครับ ครับ
ครับก็พอเป็นกระดาษที่ก็จะล้างตัวน้ำยาครับ ก็ จะเป็นอันนี้จะวางตาม process ครับพี่ก็คือหลังจากกระดาษนี้จะถูกล้างน้ำยาครับพี่จะออกมาเป็น
อันนี้
ตอนสาธิตนะฮะจะออกมาเป็นดอลลาร์เปียกๆแบบนี้
ต้องเคยบอกว่าปกติก่อนหน้าเนี่ยพวกกลุ่ม มิจฉาชีพที่เรื่องฉ้อโกงเนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมที่เขามีการหลอกในเรื่องของ เมื่อก่อนจะมีคำพูดว่าเงินดำเขาก็จะเอาพฤติกรรมของเนี่ยการแปลงกระดาษมาเป็นเงินดอลลาร์ได้นะครับกลุ่มเพื่อจะหลอกให้คนที่มาเชื่อถือนะครับถ้าใครที่หลงมาเข้ามาเชื่อถือแล้วมีการแลกเปลี่ยนก็จะโดนกลุ่มพวกนี้มีน้ำยาอย่างที่น้องอธิบายเนี่ยครับใช้กระดาษสีมาแล้วมีน้ำยามาแปลงใช้น้ำยาล้างแล้วจะเป็นเงินดอลลาร์ครับเพื่อจะมาหลอกคนนี้ครับ
มันทำได้ไหม
ก็เป็นแก๊งต้มตุ๋นไงครับเรื่องนี้
ซึ่งจริงๆมันทำไม่ได้ใช่ไหม
ท่านไอ
ทำไม่ได้
ท่านไอของวัสดุไอพวกไอวัตไอที่เอามาทำพวกนี้พวกน้ำยาพวกนี้ครับ เขาไปหามาจากไหนอะครับ
ก็อย่าง
บ้านเรามีไหมครับหรือว่าเขาต้องนำเข้ามาหรือว่ายังไง
ตัวน้ำยาเนี่ยครับถุยที่เขา
คือตัวน้ำยากับตัวผงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องส่งทางพิสูจน์หลักฐานนะเพื่อตรวจสอบทีว่าสารเหล่านี้คืออะไรครับ
เรายังไม่รู้เป็นตัวอะไร
อืม
เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่พวกผงหรือสารทำละลายทั่วไปในบ้านเราครับซึ่งหาได้ครับไม่ได้ขนมาจากต่างประเทศครับ อันนี้ยังไม่แห้งเลยครับ
ถ้าดูด้วยตาเปล่าแล้วนะครับมันเทียบไม่ได้เลยกับของจริง
ใช่ ครับแต่ต้องดูนะอันนู้นจะคล้าย
อันนี้ step แรกจะออกมา
อันนี้เหมือนยังไม่แห้งครับอันนี้ยังไม่แห้งแต่อันนู้นที่ว่าจะแห้งแล้วก็จะ
เออ
บางครั้งคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะดูแล้วเหมือนมันก็เหมือนจริงเหมือนกัน
แต่มันก็ อ๋อ
อันนี้ก็จะ
ขอตัวอย่างมาดูตรงนี้สักชิ้น
ลองเทียบดูอันนี้
จะได้ไม่ต้องมูฟของตรงนี้แหละหรือจะมูฟไปตรงนู้น
อันนั้นตอนนี้มา
มา เอาตรงนี้ดีกว่า
ครับอันนี้ก็จะ
ก็จะดู
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกับของจริงมากขึ้นนะครับอันนี้คือที่ ผู้ต้องหาเขารับคือหมายความทำนองว่ายังไม่แห้งนะครับยังไม่แห้งซึ่งขั้นตอนที่ยังไม่แห้งก็ต้องเอาไปใส่แป้งใช่ไหม
ครับในตู้เซฟ
ตู้เซฟ
ใส่ตู้เซฟแล้วมีแป้งอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
แป้งตู้เซฟ
ก็จะออกมาก็จะพอแห้งแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ขึ้นแต่ดูแล้ว ก็คล้ายนะครับดูถ้าคนที่ ไม่ชำนาญหรือเชี่ยวชาญก็จะอาจจะแยกไม่ออกครับ
ลองกันเองมีของจริงเทียบไหม
ต้องบอกว่ากลุ่มพวกนี้จะหลอกลงทุนอย่างเงี้ยแล้วก็จะหลอกกลุ่มคนไทยที่บางทีอาจจะอาศัยความที่ได้เงินกลับมาจำนวนมากเนี่ยมาหลอกลงทุนไงครับแล้วก็จะได้เงินจำนวนเท่านี้แล้วมาหลอกทำเพื่อจะได้เงินดอลลาร์มาจำนวนหนึ่งอย่างเงี้ยคนที่ตกเป็นเหยื่อก็ไปลงทุนด้วยก็จะตกเป็นเหยื่อพวกนี้ก็จะเป็นวิชาชีพครับที่ต้มตุ๋นได้ก็ได้เงินเสร็จก็เปลี่ยนกลุ่มไปคนที่โดนหลอกมาก็จะเป็นกระดาษเปล่าเป็นน้ำยาเหลือทิ้งไว้เงี้ยนอนกอดอุปกรณ์พวกนี้ไว้ที่บ้านนะครับ
ทาง อเมริกาเข้ามาดูแล้วเป็นไง
บอกไม่เหมือนครับไม่เหมือน
เกรดอะไรเกรด C เกรด D นู่นเลย
ให้ผมมองเกรดจะไม่ถึงซีครับ
เอกต่ำ เอกต่ำ เขาบอกว่าแค่เห็นแบงค์100ดอลลาร์นี่ก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วครับเพราะว่าถ้าเป็น ชาวต่างชาติฝรั่งจริงๆก็ใช้แค่10-20
ครับ
ดอลลาร์50
อ่า
เห็นแบงค์ร้อยนี่ก็ปลอมไม่ออก
อะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายก็อย่าไปทำครับเพราะว่ามันเบื้องต้นด้วยวิธีการมันก็ผิดแต่ต้นแล้วครับมันไม่ใช่เรื่องถูกต้องครับคนที่คิดจะอยากจะได้หรืออยากจะมีในส่วนที่ อยากได้เงินอย่างเงี้ยพูดใช้ความโลภอาศัยความโลภคนเนี่ยครับก็อย่าไปคิดนะครับเพราะว่ามันเริ่มต้นมันก็ไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยทำมายังไงมันก็ไม่ถูกต้องครับมันก็ไม่เหมือนจริงๆครับนะครับคนที่ แก๊งต้มตุ๋นแก๊งพวกนี้มิจฉาชีพพวกที่ทำหลอกได้ก็ ไปแล้วครับที่เหลือก็ ถ้าชาวบ้านไม่รู้ตัวก็ตกเป็นเหยื่อก็จะอุปกรณ์พวกนี้ก็นอนกอดไว้ครับประมาณนี้
รบกวนช่วยถือคนละใบสองใบเลย ขอภาพขึ้นหน้าหนึ่งหน่อย
ครับ
ยื่นมาข้างหน้าเลยยื่นมาข้างหน้าเลย ครับขอบคุณครับ
เนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องของการปลอม
อือฮึ
ธนบัตรปลอมเงินตราที่เป็นธนบัตร
ครับ อือฮึ อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งตามกฎหมายก็ถือว่าถ้าเป็นปลอมธนบัตรไทยก็โทษถึงจำคุกตลอดชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าเป็น
อือฮึอือฮึ
ธนบัตรของต่างประเทศเนี่ยก็ลดโทษครึ่งหนึ่ง
ครับ อือฮึ
นะครับอันนี้ก็โทษประมาณ5 ปีถึง 10 ปี
อืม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  นี่ครับแหมยังไงก็ไม่เหมือนครับ
ครับใช่
นี่ครับดูทั้งสีอันนี้สีแน่นอนเลยครับ
นี่ก็น้ำยา อันนี้เป็นน้ำยาเนี่ย
เรื่องของสีเนี่ยนะครับนี่ครับเป็นหมึกเหมือนกับว่ามัน กระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับทั่วแบงค์ทั่วกระดาษนะครับอย่าเรียกว่าแบงค์เลยนะ เนี่ยครับ สีนะครับแบงค์ดอลลาร์เขาจะขาวนะครับก็จะขาวมากแล้วก็เรื่องของหมึกเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะแตกไปหมดเลยนะครับ ก็อย่าไปหาทำนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้องระแวดระวังให้ดี นะครับ ที่จะ ไปใช้ตามท้องตลาดนะท่านผู้ชมนะนี่ครับก็ถือว่ามีโทษฐานความผิดนะครับทางอาญานะครับท่านผู้ชมครับ ติดคุกนะครับติดตารางแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วก็ใช่ขึ้นมาเป็นเปียกๆแล้วก็ทำให้แห้ง
นี่ครับนี่ก็เป็นน้ำยา นะครับ น้ำยาที่จะ ผ่านกระบวนการ ที่จะมาตรวจสอบ แล้วก็มีผงแป้งนะครับท่านผู้ชมครับมีผงแป้ง
หรือพี่เลี้ยงได้ใครได้ พี่กุยก็ได้เนี่ยมาอธิบายขั้นตอนให้น้องเขาเป็น
อืม อืมได้ครับก็
ในวิธีการรูปแบบขั้นตอนเนี่ยครับก็จะมา ล้างน้ำยามาแช่น้ำยาเสร็จก็มาโรยเอาผงแป้งนะครับแล้วก็มาเก็บไว้ในตู้เซฟ นะครับความหมายของการเก็บในตู้เซฟก็คงจะที่เห็นแป้งอยู่เนี่ยนะครับก็หนึ่งเพื่อที่จะไล่ความชื้น นะครับแล้วก็อาจจะเก็บไว้เพื่อให้มิดชิดนะครับ ไม่ทำให้ทาง ตรวจสอบได้ยากนะครับจะเห็นได้ว่ามี ในตู้เซฟเนี่ยจะมี อะไรนะเขาเรียกเหมือนกับ ใยนะครับใยเพื่อที่จะ เก็บความชื้นไล่ความชื้นนะครับแล้วก็จะทำให้ธนบัตรหรือว่าก็อย่าไปเรียกธนบัตรนะครับ กระดาษนะครับที่มีลายพิมพ์เหมือน แบงก์ดอลลาร์นะครับทำให้มันแห้งแล้วก็สามารถที่จะเอาไปหลอกตบตานะครับ ประชาชนที่จะตกมาเป็นเหยื่อได้ธนบัตร ผมติดธนบัตรอีกแล้ว <laughs> กระดาษที่มีการพิมพ์ออกมานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบงก์ ก็คือทั้งหมดแบงก์100อย่างเดียวนะครับ100ดอลลาร์อย่างเดียวนะ100ดอลลาร์อย่างเดียว
ใช่ใช่นั่นแหละตู้เซฟสองใบเห็นไหมจะเห็นว่ามีไหมกระดาษเขียวกระดาษดำ ตู้เซฟสองใบ คล้ายๆกัน
กระดาษเรา